งวดหน้าบ่ซื้อนำงวดนี้
อิหยังกันวะ
โจรบ่ขึ้นเด้ มันหาแนวออกให้จนได้
อืม
อะไรครับ
บักใจ
เขาขึ้นตัวใดเขาขึ้นเจ้าตัวใด
209ทั้ง3ตัวนั่นล่ะ
209
เออยายบันดงมันนี่มันขึ้นมื้อเช้านี่
แล้วก็มันขึ้นตัวเลขดัง
ซื้อตั้งแต่ตอง ซื้อตั้งแต่ตองวด
เลขดังแม่กาย09โอ้ย29
จักดังผู้ใดนะเนาะตั้งแต่เลขออกเพิ่นเคยซื้อก็บ่มาซื้อเมื่อวานนี่ แต่วันที่10มัน7พุ่นเนาะ เลขออกแล้วก็16แล้วก็ซื้อ17ในกายเห็นได้ออกเลขอยู่บ่
ซื้อตัวใด
ยังว่า 209
2 209
เออ
ตรงกับเลขแม่กาย029
ข้อยก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่เลขออกเลขออกข้อยก็เฮ็ดปั๊บข้อยก็ซื้อโลด
ยังเอามาขึ้นอยู่
ยังเอามาคืน
ตัวเด่นบ่
จักเด่นบ่เด่นแหล้วข้อยก็เฮ็ดไปข้อยก็ซื้อไปตามเลขของข้อยซื่อๆนี่แหละ
คือว่า79ตัวใด79
อ๋อ79มันสิตัวใด
โอ้
79ก็มีข้อยบ่มัก
สองอ่ะตีเนี้ยมันตึงเหรอ
แล้วข้อยสิซื้อบ่ซื้อดอก79นั่น บ่มัก
เลข79ได้ตัวใดเจาะมาดู
ก็นี่มันมาเข้าเก้าเบิดแม่นบ่นี่97 79 77 79
เอาปอเปียนนี่อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนะยายไม่ชอบ
เลข3ตัวข้อยเฮ็ดไว้เบิดนี่มีก็มันก็มี2ตัวมี79 97กับ77 99นี่เลข3ตัวประกบไว้นี่ เลข09น่ะข้อยก็เฮ็ดมือต่อตั้งแต่มือต่อเลขออกนี่เห็นบ่นี่
109 009 209
209 109 009 1 219
เงียบหน่อยอ่ะ
119แล้วก็1อีหยัง
89
019
019 09กับ19เลขกัน
บ่
ไม่แค่นี้
09
<laughs> นี่เลยนี่แค่นี้ นี่หลักร้อยมันจะมี2มี1มี0หลัก10นี่มันสิมี0กับ1หลักหน่วยมี9ตัวเดียวนี่ ข้อยก็ซื้อตามข้อยเฮ็ดไว้นี่แหละ
ข่อยเป็นผู้ซื้อ92ล่ะ
มันก็สิเป็นหยัง เลขมันก็ไปได้เบิดนั่นน่ะเนาะ
บนหรือล่าง
อันนี้ก็บนตัวเลข3ตัวนี่อันนี้เขียนชื่อข้อยไว้พร้อม <laughs> สามตัวบนเขายังเขียนไว้พร้อมนี่
ล่างมาตัวใดมัน
ล่างนี่ ข่อยมัก ที่ข่อยมัก58 กับ
โอ้บ่
8118เอาแค่นี้ล่ะ
อืม
ข่อยมักแค่นี้ล่าง
8118
น้องมัก
นั่น
58บ่ต้องกลับ
เสี่ยวเจ้าโทรมาเมื่อวานตัวเดียวเฮ้ย481ว่าซั่น
มันก็สิเป็นหยัง81ซื้อล่างอย่าไปซื้อบน
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ คัน8มาก็สิ8ล่าง
81 8มามันต้องเป็นล่าง บ่แม่นบนก็บ่แน่ดอกว่า <laughs> ไม่ผู้ใดรู้จักเลขออกเนาะ
81กับอีหยังเกาะของเจ้าล่าง กับ85
บ่แม่นกับ 58มันสิได้กลับได้ตั้งแต่81กับ18นี่ล่ะ
58 58 อืม
58บ่ต้องกลับ
โอ้
มีผู้มักกลับก็กลับนำ
59 เดี๋ยวเป็นจั่งใดมีสิทธิ์เข้าบ่59
ข้อย
เลขดังมาล่าสุดเด้905
ก็มักอยู่ข้อยก็เขียนไว้อยู่5995แต่ว่าข้อยย้านบ่ออกมันดังโพดเขา มัก ข้อยก็เขียนไว้แล้วนี่5995แต่ข้อยบ่ได้ซื้อ
ซื้อบ่ได้แล้วเขาว่าเดี๋ยวนี้
บ่ได้ก็บ่ซื้อ เลขมันดังข้อยบ่มักมันเข้าเลขข้อยเฮ็ดไว้ตั้งแต่โดนแล้ว ตั้งแต่ต่องวด
จักดังมาแต่ไสมันดังก็สิบ่28นี่บ่ กับอัน
บ่รู้
กับตึก34ชั้น
อันนั้นบ่รู้เนาะ
กับวันนั้นที่28วันตึกถล่มอะ
เฮ็ดไว้แล้วบ่ได้ซื้อก็บ่ทันได้กี่บาทดอกซื้อน้ำยายทิพย์ออกนั่นล่ะเพิ่นเอามา คืนมื้อเช้านี่
ซื้อไว้แต่ก่อนหมู่พู้นติ
ตั้งแต่เลขออกพุ่นน่ะวันที่17น่ะออก16ก็ซื้อ17
ไปตรงกับของแม่กายล่ะ
จักสิตรงของไผล่ะ
แต่เบิ่ง เซียนต่างๆหรือว่าผู้ใดบ่นั่นคันเลขอัน ออก29เขาก็สิจ่มแหล้ว
จมก็จมตัวข้อยก็บ่ได้คือกัน
จ่มแหล้วมันตรงกันเลยแม่กายญ้อนแม่กายนี่แหล้ว คันบ่มีแม่กายเฮ็ดให้ดังนี่เขาเจ้าก็สิซื้อได้กันเบิดซุคน
มันบ่ออกดอก2992ห้ามไปออก
ฮะ
ห้ามให้ออก
อ๋อ <laughs> ออกได้ข้อยก็ซื้ออยู่คือกันเดะล่ะ
แต่ว่าอยากให้มันออก ซื้อก็ตามว่าอยากให้มันออก
ออกตัวใด
มันไม่ไกล
ออกตัวคนซื้อได้
มันไม่ไกลมันสิดังโพด แต่ยังว่าให้มันออกกัน เก้านี่คันมันสิมีเก้าข้อยเขียนไว้อยู่ข้อยสิซื้อ
09 91 90ก็ดัง
บ่ดิ
ข้อยก็ซื้อไว้เบิดในซุมดังๆนี่
บ่ได้ไปซื้
เพราะว่ามันเข้าเซียนหลายเซียนแหม
อนำผู้ใดเด้
ที่ข้อยบ่ซื้อบ่คือหมู่นั่น ข้อยซื้อ5665ของผู้ใหญ่ใจบุญ
นี่คันสิมาเก้าข้อยสิซื้อ4994นี่ล่ะ
เออ49แต่ว่าเลขล่างข่อยมา4เดะล่ะ
ข้อยสิบ่ซื้อคือข้อยสิบ่ซื้อคือผู้อื่นนะ
เลขล่างข่อยมา 4 ข่อยยังคิดมัก54อยู่
ข้อยสิบ่ซื้อคือผู้อื่นคันสิซื้อข้อยก็สิซื้ออยู่ดอก4994อันโตนบ่อังโตนบ่คนบ่เอานี่ล่ะ
ถือพอได้ฟังติ
เออจัก 10 จัก10ตัว20ตัวทิ่มไว้แล้วเนาะ
ถือก็ถือผู้เดียว เลขล่างมันมา4แต่ว่าคนบ่มา4เลย มีแต่มา5กับ9
แย่แล้ว
กับ1
คันเก่ามาสิแรกล่างมันสิมานี่4994ข้อยว่านี่ล่ะ
อืม
คันมันสิเข้าขึ้นไปบน มันก็สิเป็น09บ่09ก็19
65เป็นไปได้บ่
บ่ก็งามอยู่แต่ข้อยบ่มัก
ข้อยซื้อ965 956
เลขพี่เลขน้องคืองวดว่าหัน3223ข้อยก็ยังตัดออก
อืม
ท่านขอได้ทั้ง2332พุ่นตัว63ข้อยได้แล้ว
เลขผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมา930เป็นได้บ่
30ก็งามอยู่
คืออยู่เดะ
แต่ว่า ได้คือกันแต่ว่าให้กลับนำแต่30ต้องเอา03นำ
อืมเออก็กลับนำอยู่แล้ว
แบบมัน
มันบ่หลายดอกซื้อพอได้ฟัง
30ก็ต้อง03เลขมันไปได้เบิด
มื้อนี้แดดแต่อากาศดีหนาว หนาวตื่นเช้ามาหนาว
ข้อยย้านแต่มัน โพกินคนนี่แหละเลขบนเพราะว่าย้านมันโพกินคนย้านมีศูนย์นี่ล่ะ
ตัวใดล่ะ มันกินคนอยู่แล้ว เลขหยังสิบ่กินคน
ความมั่นใจของข้อย
เพราะฉะนั้นซื้อน้อยๆ
ความมั่นใจของข้อยก็ว่าสิมีศูนย์นี่เด้อซั่นยายนั่นสิมันนำเปลี่ยนบ่
บ่
แต่ข้อยก็บ่ได้ตด
โอ้เจ้ามือเขาบ่ให้ขายเนาะ
เออเจ้ามือทั้งในก็ส่งมาเมื่อคืนนี่แล้วว่า
อืม หวยอั้น
ไว้อันอิหยังเราบุ
ซื้อแต่ก่อนหมู่
ข้อยก็บ่ได้ว่าสิเอา29 เด้
ห่าหน้าอย่าไปซื้อ
ข้อยบ่ได้ว่าสิเอาจักเทื่อเด้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
29แล้วข้อยก็บ่ตดบ่คูณเด้29
บ่
ข้อยก็ซื้อ209เต็มๆซื่อๆนี่เด้
อืม
บ่ได้ว่าสิไปเอา09229เด้อันนี้หลักร้อยก็เอา
อืม บ่
209
อืมยังเอามาคืน
ยังคืน
ว้ายเลขออก09แล้วซั้น
ยังว่าข้อยว่านี่แหล้ว
อืม ข้อยซื้อไว้แล้ว
มันออก09ข้อยก็สิได้แด่อยู่ดอก เลขสองตัว
อืม
ขึ้นฮอดสามตัว โอ้
โอเค เดี๋ยวข้อยจดตัวนั้นให้ข้อยถ่ายรูปไว้แหน่สิไปจดให้เพิ่นเบิ่งเลขสามตัวเจ้าน่ะ
อิหยัง
มา ท่านผู้ชม เจ๊แดงมาเขียนให้เนาะ209 009 119 109 219 019ค่ะ เลขหลักร้อยเพิ่นก็201ค่ะ201หรือ102หลักร้อยเนาะค่ะเนาะ หลักสิบเพิ่นก็0กับ1ค่ะ และหลักหน่วย 9 นะคะ ไม่ต้องกลับนะ ไม่ต้องกลับเพิ่นบอกนั่นนะ 3 ตัวตรงไม่ต้องกลับ เพิ่นซื้อ 209 ไว้ตั้งมื้อวันที่ 17 เพิ่นเลขออกเพิ่นก็เฮ็ดเลยซื้อไว้ เข้ามาคืนมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็เลยถ่ายคลิปอัดคลิปเพิ่นว่าเขาคืนตัวใด 209 เอ้า มันตรงกับเลขดังเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็มาคืนเอ้ยเพิ่นบ่ได้สนใจได้เลขดังไผเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแต่วันที่ 17เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ซื้อว่าซั่น เพิ่นว่านั่นนะ มาตรงกันหลายคนหลายสูตรก็แฮงสิซื้อบ่ได้ล่ะเนาะค่ะเนาะพลาดโอกาสเลยเห็นบ่เนาะ เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีใครสามารถรู้ได้แล้วก็คาดคะเนเอาคาดคะเนถูกก็ถูกหลายเจ้าเด้เนาะค่ะเนาะ ฟังสั่งซื้อสินค้ามาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะอุดหนุนเจ๊แดงด้วยค่ะ ผู้ใดถือเลขถือเบอร์ก็มาอุดหนุนเนาะค่ะเนาะผู้ใดถือเลขก็มาทำบุญชวนเชิญทำบุญแล้วก็ชวนซื้อสินค้าเนาะค่ะกระจายรายได้สู่เจ๊แดงสู่ชุมชนสู่คนรอบข้างนะคะเนาะช่วยเหลือสังคมไปนะ ถ้าเฮารัดเข็มขัดมันก็ยิ่งเศรษฐกิจมันก็ยิ่งแย่ค่ะเนาะ ก็กระจายรายได้ให้ทั่วถึงกัน บำรุงสายตาเอาแต่แนวมาฝากเอาแต่แนวมาตอนสิ่งดีๆเนาะค่ะบำรุงสายตาตาฟ้าฟางยามมื้อเช้ายามมื้อแลงตื่นขึ้นมาเป็นยงเป็นใยก็กินด้วยตัวนี้เนาะค่ะเนาะบำรุงทุกส่วนในร่างกายเลยค่ะ12 oil plus บำรุงสายตาครีมสุดละ1,200 oil plus ก็ลดราคา400ค่ะ แคลเซียมก็400 2กระปุก400นะคะถ้ากระปุกหนึ่งก็ถามแอดมินได้ค่ะแคลเซียมเนาะแคลเซียมจะแพงอยู่จักหน่อยบำรุงกระดูกบำรุงแก้ปวดเข่า ปวดตามคอต่างๆเนาะค่ะเนาะผู้ใดปวดคอนะคะ ทานได้แคลเซียมแล้วก็ใครรักสวยรักงามก็ ครีมนะคะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นให้ถือเลขเป็นน้ำกันมื้อแลงนอนฝันเอาตัวดีขอให้ฝันดีเด้อค่ะเด้อเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนฝันดีแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ให้เจ๊แดงถืกนำแน่ท่านผู้ชมก็ขอให้ถูกทุกคนค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ